แห่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาอยู่กับช่องเฟรมนะคะ แล้วก็อยู่กับเพื่อนของเฟรมค่ะ วันนี้จะไปเอ่อจะไปถ่ายรูปนะคะ แล้วก็จะไปตลาดนะคะ
อันนี้เจ้าไหนสิขาย
คิ้วอ่ะ
เออ
กูก็เป็นซิวเด้ อืม อย่างแรกถ่ายรูปก่อน ตอนนี้ก็อยู่ปตทนะคะ
เอ้ยแมนกูว่าตก
เฮ้ย
ทำแม่มึงหยัง
ทำปะ
บ่บ่ดำบ่ดำ เสือมึงอะดำ
เสื้อกูดำมันวะ
อืม
สปอนเซอร์นะคะ สปอนเซอร์เครื่องค่ะ
นี่นะคะเราอยู่กับเอ่อ
เปลี่ยนกางเกงกันอุ้ยเขาล็อกรถได้ละ
อยู่ นี่กุญแจรถอยู่นี่ไม่ต้องล็อกดอกบ่กล้าเสียดอก
นั่งตรงนั้น อ้วนปะ
บ่บ่
น้องเป็นไงคือเด้
ก็อีสัตว์เด้อ ใส่
เปลี่ยนกางเกงแล้วนะคะ แล้วก็จะไปถ่ายรูปกัน
เหยียดเค เอาล่ะลูกพี่งามแล้ว
เอา มันก็แบบให้ทายเนี่ยสาวขายมาก
เออ โอ้ยมันขาวแล้วมึงสิไปหาแสงข้างไว้อีก
ขาวอยู่บ่
ขาว
โอ้ยก็ว่าละเนอก็มีของดีละเนอก็ไม่ได้ขาวแหม
มีอย่างหมดสาว ใส่
อยากหูบอเดี๋ยว
มึงก็มาบอกกูเนาะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเนี่ย กูตาตัว
เอา
โคตรขาวอีหลี
มันใส่ดีแบบใดอ่ะอ่า
มันก็จะช่วยว่าช่วยผิวมึงอะขาวแบบ เป็นแบบหนามันก็จะใสแบบตื่นออกมาคือแบบนางฟ้าเอาลองใส่มากินแล้วเด้มันแบบดีอีหลีเด้สิวมันก็สิยุบเบิ่งสิวที่ล่ะ
เออ อ่า
เห็นปะ
เห็นเห็นเห็น
เอาอีหลีมึงเอาไปใส่เลยเนี่ยกูเอาภาษาใหม่มึงเนี่ย มีมีแบบซ่องไงพร้อมเด้
ว่า ซื้ออยู่ไสอ่ะ
เอาก็นี่ดิเซเว่นมึงก็หาซื้ออยู่เซเว่นตัว
อ่าได้เหรอมีอยู่เหรอ
แมนมีมีนี่กูเอามาให้มึงอยู่นี่ผักหลายนี่มึงใส่
อ๋อ โอเคโอเค
ไปหาซื้อเด้อ
เออก็มาบอกกูสะพ่อเบิ่งขาวกับขาวคุณ
แมนบ่
เออคุณอ่ะ
นี่นี่ไม่
เสื้อที่ขึ้นรถได้
ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปตลาดกันนะคะ มีงบอยู่ร้อยเดียวเหมือนเดิมค่ะ แม่ให้มาเท่านี้
แบ่งกูด้วยห้าสิบ
หาเป็นไปด้วยห้าสิบ เอ๊ะ
เออค่ะขาวจริงค่ะดูดิโอ้โห โกฟัวนิโกโอ้โหโอ้สแมนเนาะ
แม่นบ่ เอามันดีอีหลีประสันบ่แนะนำดอก
มีคนลืมกุญแจรถค่ะ มีคนลืมกุญแจรถค่ะทุกคน
แล้วนะคะตลาดนะคะ เพื่อนเรามันไม่กล้าถือกล้องนะคะ มันเขินแต่ว่าคนกันหน่อยอยู่ได้ล่ะ กันหน่อยอยู่เด้ พ่อสีโดน
มันยังมันยังมันก็
ทางไหนหวีกางเงินอยู่เงินอยู่ในกางเกงขายาว
อ้ำกูก่อนก็ได้
มึงมีจังหวัด
มีในโทรศัพท์อยู่เอ้ยเอ้ยโทรศัพท์เขียนอะไรโทรศัพท์ไปเอาเงินก่อน
ไปเอาเงินก่อนโอ้ยลืมเงินค่ะทุกคนไปเอาเงิน
เออตอนนี้เราอยู่กับสกอยอยู่ทุ่งลาวินเดอร์นะ
ใช่ค่ะ
อยู่แอป แอปยังก่อนแอปฟานิส
เออ
เออทั้งอยากอายคนทั้งไทย
ดูนะคะมันไม่กล้าถ่ายให้เรานะคะในตลาด
นี่แหละค่ะเออตลาดก็คือ เออวิวสวยกว่าคนนะ มึงก็เอาวิวตบมึง
ไม่โป๊ค่ะไม่
คนแมงยังขาวกว่าเสียนะ ไม่กล้าเดินใกล้มันนะคะเราเราดำก็ลืดเกินไป
ไม่เป็นไรค่ะเธอลองใช้เอ่อผลิตภัณฑ์
ไปไปไปไกลๆกูเลยมึงอ่ะกูใช้กูใช้ขาวก่อนเดี๋ยวกูมาเดินกับมึงใหม่นะ
มึงกูเริ่มหลดกล้องแล้ว
อ่า ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้กำลัง
เฮ้ยกล้องทำไมตกวะเพื่อน
<laughs> ตอนนี้
เฮ้ยกล้องตกอ่ะ
<laughs> ตอนนี้ในสถานการณ์ที่อ่า <laughs> อยากอายคนแล้วนะ
ไม่ต้องอายค่ะคนที่อายต้องเป็นกูค่ะสาว
กูซื้อเกือบซะบ้าป่ะเดี๋ยวกูหาเกือบ
คือปะ
กูว่ารู้แม่งกูแต่ว่าเกือบในคนคือผู้เฒ่าเลย
เอาเอา เบิงบอสิพาเบิง
บ่บ่คือว่ะ
แบบเขาเขา
ซื้อเกือบเพ
ใช่สิก็ฉันมันเก่า
ขาวมากไหมคะ
เอาแฮมาไม่มีค่ะไม่ค่อยมีคนเลยนะคะธรรมดาค่ะดูเพื่อน ตากล้องมีตากล้องทำไมกล้องรถคะ
กูอยากอายคน
ไม่ต้องอายค่ะไม่ต้องอาย ไก่ข้างนี้บ่
เอ่อนี่นะคะเราเริ่มถือกล้องแบบนี้แล้วนะคะ นะคะไม่อายแล้ว
อ่าไม่อายแล้วเดี๋ยวเราไปอยู่ตรงนั้น
ไม่ใช่ไหมคะ เฮ้ยกูก็อายอยู่นะ
<laughs> อุ้ย เหมือนโรคจิตไอ้เหี้ยแอบถ่ายอ่ะ
เออเหมือนโรคจิตแอบถ่ายอะ
อี กล้องนี้ จะทำเขา
ถือกล้องแบบนักฆ่านะ ไปไปไป เฮ้ยกูก็อยากอายคนอยู่ดิ
เสร็จแล้วนะคะ
นี่เออนั่นแหละอุ้ย
<laughs> โอ้ยอยากกินน้ำ
เออกินน้ำปะเออถ้ากูไปซื้ออันนั้นนะ
ว่าเขาเนี่ยกู
ผู้ใด
ไม่รู้ค่ะ ผัวเขาเนี่ย
ตอนนี้อยู่กับร้าน
ใส่อะไรคะ ยาง อะไรคะน้อง
เอาเอามึงถือดิ
อะไรดี
มาค่ะ
เอาอันนี้
หนากันเหลือซ้ำนี่
อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้
คันอยากขายดีก็ต้องเอามาหน่อยๆนี่
อ่า ตอนนี้คนชวนไม่ได้อะไรแดกเลยค่ะ คนมาด้วยได้ค่ะ
เอา มึงเชื่อบ่ว่าร้านที่มึงซื้อเมื่อกี้อะมันบ่แซ่บ
บอดูกูกินดูแล้ว
เพราะว่ากูแสบกว่า
เอาอีห่าเนี่ย
เอา ป้อนกูได้ไป หวีสว่างไปหาพ่อ
มันก็มืดเกิน
บ่มืดเนี่ยสว่าง
มึงเอาเม็ดออกมึงอย่าความมึงยังไงนี่แหละค่ะ เออ เรามาอยู่กับ อืม
หืมอร่อยจังตัวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาเงินให้เพิ่นก่อน เออ แก้วน้ำเราก็โดนยึดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เออ น้ำกูก็โดนยึดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> มึงเอาคลิปนี้อีกกูตบมึงเลย
ยัง เอาค่ะ เอา อย่าตีกูนะคะ
น่ากูไม่อยากอายคนแล้วท้ายลืม
แล้วก็คลิปวันนี้นะคะ เราก็จะแยกกันกลับบ้านให้มันเดินกลับบ้านแล้วเราก็จะขับรถกลับ
อ้าวอีห่านี่
ล้อเล่นค่ะล้อเล่น
เราจะฆ่ามันนะคะ
กลับเลยบอ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เอากุนตีนสัตว์มันดูอ้วนอ่ะ
โอ้ย มึงก็เอาอยู่นี่โลด
บายนี
อีเฟรมมันมืดเกินไป
่ มันบ่มือมันสวยแล้วเนี่ย
เฟรมมันมืด
สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็จะไปส่ง ผู้สาวกลับบ้านนะคะ ใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe เราด้วยนะคะ
แซ่บค่ะ